ท็อปสุดกล้อง 2 ตัวแบบ 360 องศา
เฮียบอยเป็นไงบ้าง
ปิดดีครับ ห้ามต่อลูกค้าแม้แต่บาทเดียวเลยนะ ดูสวยๆ แบบนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาเดิมสนิท เครื่องแห้งๆ เลยรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งคานเดิมๆเลยนะ ดูสีภายนอก คันนี้ได้ปี 2016 ตัวพรีเมียมท็อปสุดขับ 4 ระบบห้ามเบรกด้ามดิสติดล้อ เดิมยันยาง เดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่เซ็นเซอร์หลังให้ด้วย 6 จุด ภายในคันนี้อย่างสวย คอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยมือเดียวป้ายแดง แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่ง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment ระบบเกียร์ paddle shift โอ้โห จัดเต็มมาให้แบบนี้เลยนะครับ ดูเลขไมล์160,000 กิโลเท่านั้นเอง เข้าศูนย์ตลอดด้วย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัว มี blind spot ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์มุมอับ กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ ตรงกลางคอนโซลได้จอ built-in เดิมจากโรงงานระบบ Navigator Air Dual ซ้ายขวาแบบดิจิตอลเกียร์ออโต้ มี Shift Lock มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ และนี่ฟังก์ชัน 4 Wheel เบรกมือไฟฟ้า มี traction ช่วยลงเขาและก็ขึ้นเขาด้วย เบาะคู่หน้าหนังสีดำแบบปรับไฟฟ้าทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดแถว 2 แถว 3 พร้อมใช้งานมาพร้อมกับจอกลางแอร์ราวเย็นทุกห้องโดยสารอเนกประสงค์สุดสามารถปรับพับขนสัมภาระได้กว้างขวางแบบนี้เลย ตัวนี้ได้ท็อปสุดนะครับ เป็นตัวพรีเมียม 2016 เอาไปที่ 659,000 บาท ผ่อนเพียง 13,000